สวัสดีคนวันพุธค่ะ วันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืน ดวงรายสัปดาห์วันที่ 9 ถึง 16 คนวันพุธนะ ใครกดไลค์กดแชร์นะ สำเร็จสมหวังดังใจนะ 10 เหรียญคือสัญลักษณ์ของความร่ำรวยเงินก้อนใหญ่ ทรัพย์สมบัติ บ้าน รถ ที่ดิน อสังหา การได้รับมรดก การซื้อบ้าน การซื้อรถ การซื้อที่ดิน การปลดหนี้ อาชีพนายหน้าค่อนข้างโดดเด่น ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้รวย แล้วก่อนสิ้นปี อาจารย์มีวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงมาประชาสัมพันธ์ของอาจารย์มันดียังไง 1. คุณใส่ชื่อลงไปในผลงานได้ 2. เป็นลายลิขสิทธิ์ของอาจารย์เอง คุณสามารถเลือกแบบองค์เทพ หรือเลือกแบบไพ่ยิปซี บอกเลยว่าสวยมาก ทักมาที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะ แถมฟรีเลขมงคลด้วย แล้วอยากเสริมดวงเรื่องไหนอาจารย์จัดให้แบบบุฟเฟ่ไม่คิดเงินเพิ่มจ่ายครั้งเดียวจบนะ เพราะฉะนั้นการเงินดี รวยประสบความสำเร็จในสัปดาห์นี้ บางคนมีโอกาสถูกหวย เจ้าที่เจ้าทางดูแลดีๆ ไพ่ใบนี้คือเจ้าที่เจ้าทางที่ดูแลรักษาที่รักษาบ้าน เลขทะเบียนบ้านให้โชคให้ลาภ ดวงคุณหนูคุณนาย ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย มันจะมีข้อเสียอยู่เรื่องเดียวการเงินน่ะ ใครที่ตกลงไว้ นัดหมายไว้จะเลื่อนจะล่าช้า ข้อนี้แหละที่จะทำให้การเงินสะดุด เพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนสำรองในเรื่องของการเงินไว้ด้วย ที่เหลือปัดกวาดเช็ดถูหิ้งพระดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านให้ดี ความรักไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ มันเป็นไพ่หันหลังให้กัน มีความงองแงงงอแงงี่เง่าเอาแต่ใจ อยู่ในสถานการณ์อึดอัดไม่แคร์กันไม่งอกัน หรือบางคนนิ่งเงียบเฉยชา ชินชา หรือบางคนเลือกที่จะห่างกันสักพัก ส่วนคนที่โสด คนโสดโฟกัสกับครอบครัวก่อนก็ได้ การห้อยหัวโตงเตงอยู่แบบนี้ มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่เปิดใจ แต่เราขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ซึ่งอาจารย์มองว่าดี เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ถ้ามีคนเข้ามาก็เปิดใจได้ หรืออาจจะได้คนในครอบครัวเรานี่แหละ แนะนำให้รู้จัก เอาหรือไม่เอา ยังอย่าเพิ่งปฏิเสธ ค่อยๆดูกันไป ถ้าไม่ใช่ก็ค่อยหันหลังให้ แต่ถ้าใครรักความสุขรักความสงบ อยากอยู่คนเดียวอยากอยู่เงียบๆก็ตามสบาย ใครวางแผนจะไปเที่ยว จะไปชายทะเล จะไปนั่งโง่ๆ ทบทวนตัวเองได้หมดไม่มีปัญหา เงินมาดีนะ ชีวิตที่มีความสุขก็อยู่ที่เงินนี่แหละ เรื่องของการงานไม่ได้แย่ แต่ทำอะไรอ่ะขอให้โฟกัสและจดจ่อ หันหลังให้กับความวุ่นวายแล้วใส่ใจสิ่งที่ตัวเองต้องการเรื่องบางเรื่องยังไม่สำเร็จตอนนี้แต่ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใครที่รอคอยโอกาสอะไรบางอย่างช่วงนี้อาจจะล่าช้านิดนึงสัมภาษณ์งานรองานมีเกณฑ์ได้แต่ช้าหรือนัดหมายอะไรยังไงอาจจะเลื่อนออกไปรอคอยประกาศผลไม่ประกาศสักทีอย่างเงี้ยมันจะเป็นไปในลักษณะนั้น ตั้งใจทำก่อน เอาตรงนี้ตอนนี้ให้ดีที่สุดก่อนแต่สำหรับใครที่มีความชัดเจนอยู่ในใจอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานได้อาชีพที่เกี่ยวกับคำพูดนายหน้าเซลล์ขายของออนไลน์อะไรที่เกี่ยวกับการค้าการขายช่วงนี้จะดีมีเงินก้อนเป็นกอบเป็นกำซื้อที่ดินถวายวัดเสริมดวงหน่อยก็แล้วกันแล้วก็อาจารย์ก็จะบอกว่านี่นะดวงการเงินเรามาดีแล้วนะดวงโชคดวงลาภเรามาแล้วนะเธอต้องมี3พระอรหันต์บันดาลโชคลาภไว้ช่วยเสริมนะพระศิวลีพระอุปคุตพระสังกัจจายนะมีไว้ไม่มีอดมีไว้ไม่มีจนนะชุดละ239ของอาจารย์ส่งฟรีไปรษณีย์ EMS ทั่วประเทศไทยแต่ของอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางใครสนใจทักแชทมานะคะสวัสดีค่ะ